พี่กินอะไรทุกวันเลยเนี่ย
ฮะ
ฮะเห็นกินทุกวันเลย
กินกาแฟ
กาแฟอะไรครับ
กาแฟสลินทิพย์
มันแล้วมันดียังไง
ตัวเนี้ยถ่ายคล่อง
ฮะ
ถ่ายคล่อง
ถ่ายคล่อง
ถ่ายคล่องแล้วก็ไม่เพลีย ตัวเนี้ย ไม่เพลียแล้วก็ในเรื่องของ ระยะเวลาการกินข้าวก็คือจะอดข้าวได้นานขึ้นพูดง่ายๆพอถึงเวลาปกติเนี่ยเที่ยงพี่ก็หิวแล้ว
เหรอ
แต่บางวันเนี่ยบ่ายสามก็ยัง
อืม
อยู่ได้ นะครับตัวนี้
ใจสั่นไหมใจสั่นไหม
ไม่สั่นไม่สั่นตัวนี้กินดี กินดีนะไม่สั่น ที่สำคัญเนี่ยแหละที่บอกว่าถ่ายดีก็คือในเรื่องของการขับตอนเช้าตื่นมาจะต้องเข้าห้องน้ำ
อืมมันเป็นยาระบายหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อมันมีสารสกัดหลายตัวนะครับในตัวอยู่ในตัวเนี้ย ในกาแฟเนี่ย พวก ครีมเทียมเนี่ยมันทำมาจากน้ำมันรำข้าวมันก็เลยทำให้
อืม
ในตัวที่เข้าไปในท้องเราเนี่ยมันดี นะครับตัวนี้ ไม่ตกค้างตัวนี้เนาะ
กินไปกี่กล่องแล้วครับตอนนี้
ตัวเนี้ย มันนับไม่ได้นะเพราะว่าไม่ได้นับเพราะว่าพูดถึงทั้งหมดก็คือเปิดเลย
อืมเราก็กิน
ก็คือเปิดเลย
ต่อเนื่องมาตลอดใช่ไหม
ต่อเนื่องมาตลอด
อ่า ตอนนี้ความรู้สึกเป็นไงจากที่แบบแรกๆมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
มีในเรื่องของ กล้ามเนื้อขึ้นมาแล้วก็ในเรื่องของร่างกายในเรื่องของพุงยุบไปน้อยนึง ในเรื่องของน้ำหนัก
อืม แต่ก่อนแบบพุงจะโยกกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่พุงโยกกว่านี้พุงใหญ่ๆกว่านี้
อ่า ก็เลยได้ตัวนี้มาก็เลยลองทานดู
ลองทานดูแล้วก็จะทำเป็น คอนเทนต์เลยอันนี้ จะพิสูจน์ให้ดูว่ากินแล้วมันช่วยลดยังไง
อืม
นะครับในเรื่องของการลดเขาเรียกว่า
อืม
ภาวะของ ไขมัน
อืม
นะผ่านไขมันในเรื่องของ คนที่มีไขมันเยอะตัวนี้จะช่วยได้ในเรื่องของไขมันนะครับแต่ไม
อืม่
โหยนะ พูดถึงว่ากินเข้าไปแล้วไม่สั่นแล้วก็ไม่โหยด้วย
อืม
ในเรื่องของข้าวก็กินตามเวลาปกติ แค่นี้เอง เนาะ
เนาะอืมก็ดีนะ อืม
ถ้าใครไม่ลองก็ ลองตัดสินใจซื้อมาลองกินดูนะครับพิสูจน์ไปด้วยกันนะครับตัวนี้
อืม ครับ ครับ
โอเค
ก็ดี ก็มันทำให้ลดหุ่นได้นะสำหรับคนที่รักสุขภาพใช่ไหม
ตัวนี้มันพูดง่ายๆคือในเรื่องของถ้าเป็น ลดน้ำหนักไหมก็ถ้าคนกินปกติหรือว่ากินเพิ่มมากกว่าปกติก็คงจะช่วยอะไรไม่ค่อยได้นะเพราะว่าตัวนี้มันช่วยคุมน้ำหนักในเรื่องของคนที่ออกกำลังกายเท่านั้นแล้วก็ในเรื่องของคนที่คุมอาหาร
อืม ครับ อืม
จะช่วยได้เยอะ
อืม
เพราะอะไรเพราะเราเข้าไปในเรื่องของ ในเรื่องของ ดีท็อกไขมัน
อืม
ตัวนี้หลักๆก็คือดีท็อกไขมันแล้วก็ในเรื่องของ สารสกัดจาก ตะบองเพชรนะครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการโหยในเรื่องของข้าว
อืม อืม
เราจะไม่ค่อยหิวข้าวเท่าไหร่ใช่นะครับตัวนี้ใช้ดีเลย
จะไม่ค่อยหิวข้าว อืม
มีครบสารอาหารเนี่ยหลายตัวนะครับ10 กว่าตัว
อืม
นะครับสารสกัดทั้งหมด รสชาติดีครับ
โอเครสชาติมันกลมกล่อมด้วยนะหอมมากเลย
หอม หอมหอม
ผมลองชิมละ ครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับกาแฟสลินทิพย์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์เพจส.สำราญดีได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ